สวัสดีครับวันนี้เอาเลื่อยยนต์กระทิงดำ รุ่น ห้าพันแปด นะครับ มาให้รับชมกันนะครับคุณลูกค้าท่านนี้สั่งไว้สามตัวผมก็กำลังจะแพ็คและจัดส่งให้นะครับก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้ดูนิดนึงนะครับรุ่น ห้าพันแปด New นะครับตัวนี้ ห้าพันแปด เอ็ม แล้วก็ New เป็นโฉมใหม่นะครับกองเป็นกองกระดาษกองฝุ่นได้ดีกว่ากองแบบเก่าถึง สองถึงสาม เท่าตัวนะครับเครื่องจะทนนะครับลูกสูบ สี่สิบห้าจุดสอง มิลนะครับ ลากบายาวได้ถึง ยี่สิบสอง นิ้วแบบสบายๆนะครับอุปกรณ์ครบชุดนะครับหนึ่งชุดมันบาร์เดิมๆ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ ก่อนส่งทางร้านก็ จะถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดตัวกั้นแรงแล้วก็ส่งให้บรรจุอัดกระดาษเข้าไปในลังอย่างดีเลยนะครับ เพื่อป้องกันการแตกหักนะครับไปถึงมือลูกค้าก็เติมน้ำมันผสมสองทีใช้งานได้เลย สนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับคุณคุณลูกค้าคนนี้เขาสั่งสามตัวผมก็ถ่ายคลิปให้เขาดูเสร็จปุ๊บผมก็มาถ่ายลง YouTube เพื่อให้ลูกค้าเพื่อลูกค้าอยากได้หรือสนใจนะครับ กระทิงดำนะครับมีทุก สีนะครับ โอเคนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ